แฟนๆ เม้นเพียบ เปลี่ยนตัวละครเรื่องล่าสุดเอส กันตพงศ์ เอส กันตพงศ์ที่กำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ภรรยาและลูกสาวเฝ้าไม่ห่าง รวมถึงคนบันเทิงก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม เชื่อว่าแฟนจอแก้วเป็นห่วงอาการของพระเอกหล่อคมเข้มเอส กันตพงศ์ ที่ตอนนี้กำลังนอนรักษาตัวและแน่นอนว่าที่ต้องจับตามอง คือผลงานของพระเอกหนุ่ม หากย้อนกลับไปเอสมีละครเรื่องเพิงไพรเพิ่งลาจอไป แต่เขามีละครเรื่องใหม่ อย่างคุณแม่แก้ขัด ประกบคู่นางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงสกายมาเรีย รวมด้วยคู่รองอย่างมะเหมี่ยวพรชดา โอ๊ตชาคริต ซึ่งแฟนคลับลุ้นหนักว่าละครเรื่องนี้จะต้องเบรกเพื่อรอคิวพระเอกหนุ่มหรือไม่ หรือถ้าหากจำเป็นต้องถ่ายทำแบบจานด่วน จะต้องมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่า เพราะเบื้องต้นทราบว่าละครเรื่องนี้ถ่ายทำไปแล้ว เอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้เอสหายป่วยในเร็ววัน และถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมในละครจะรีบมารายงานทันที